อันนี้ให้ดู
คาเฟ่แอนด์ฟาร์มแนะนำน่าท่องเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะคะก็เป็นคาเฟ่ที่ชื่อว่า
อะไร ที่เรา
Plumgoland ค่ะ คาเฟ่นี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่ามาแล้วก็น่าจะ happy ทั้งครอบครัวค่ะ เพราะว่าเป็นคาเฟ่ที่มีทั้งสวนผลไม้ค่ะ ก็จะมีเป็นสวนเมลอน แล้วก็มีเป็นเสาวรสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นทุ่งดอกไม้ เป็นทุ่งดอกเก๊กฮวยค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มีที่พักนะคะ อยู่ติดวิวเขานะคะ สามารถที่จะออกไปปั่นจักรยานชมฟาร์มเมลอน แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีเป็นสวนผักออร์แกนิกนะคะ เมนูของเขานะคะก็จะมีเป็นสลัดซีซ่านะคะ ผักของที่นี่เขาจะสดมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่เราสามารถไปปั่นจักรยานชมฟาร์มเมลอน แล้วก็ทุ่งดอกเก๊กฮวยได้นะคะ
อันนี้คือ
เขาก็จะมีเป็นดอกเก๊กฮวย
ดอกเก๊กฮวยที่
ขายด้วยนะคะที่เนี่ยค่ะ
ไป
เขาจะเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะคะ
ที่แห้งแล้วก็
สามารถเอาไปชง
ต้ม